Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับพบกับผมป๊อปปี้นะครับกับรายการ Bangkok Gossip กระซิบกระซิบครับวันนี้เนี่ยผมมีนัดกับนักแสดงจากละครเรื่องดวงตาที่ 3 จากผู้จัดพี่หน่อยบุษกร โดยที่ผมนะจะไปถามว่าเขาเนี่ยรับบทเป็นอะไรแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องผีด้วย ผมก็เลยคิดว่ามันจะมีเรื่องลี้ลับอะไรเกิดขึ้นในกองหรือเปล่าเฮ้ยขนลุกแล้วครับ ไม่ได้กลัวผีนะครับปุจีเนี่ยจะลาดแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปเมาส์กับหนุ่มเค้กนักแสดงจากเรื่องดวงตาที่3กันเล
ฉันรักเขา
ย
เค้กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เค้กในเรื่องดวงตาที่3พี่เค้กรับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นท็อปครับผม เป็นแฟนกับคุณปุ้มครับ ใช่คุณสาพี่มิว
โอ้โหอย่างนี้ผมต้องถามเลยครับด้วยการที่เราเล่นละครเรื่องนี้เนี่ยในกองละครเนี่ยมีเจอผีบ้างไหมฮะ
ครับ ไม่เจอครับ แต่ว่ามีเรื่องที่ทำให้ผมกลัวมากที่สุดครับ
เอ้ยนั่นคือเรื่องอะไรครับ
เวลาผมเข้าซีนกับพวกพี่ๆเขาอะครับ ผมกลัวผมจะหลุดขำตลอดเลย
อ๋อด้วยความมีความเป็น comedy ด้วย
ใช่ครับโอ้โหเขาเล่นกันสุดมากจนแบบผมต้องใช้สมาธิในการนิ่งสุดว่าผมไม่ค่อยขำไม่ค่อยยิ้มอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาเล่นมุกกันแบบมุกสดๆเลยอะมุกแบบโอ้โหแบบตบไปตบมาแบบ
ครับ กระจุย
ไม่ไหวไม่ไหวจริงกลัวมากเลย
เอาอย่างนี้ผมขอถามพี่เค้กหน่อยถ้าสมมุติเขาติดต่อให้เรามาเล่นเป็นผีพี่เค้กอยากเล่นเป็นผีอะไรมากที่สุด
เป็นผีเหรอ
เป็นผีเนี่ย
อยากเล่นเป็นผีหัวขาดครับอยากเล่นเป็นผีหัวขาดครับแต่มีแต่ตัวนะไม่มีหัว
ทำไมอ่ะพี่หน้าเราหล่อๆทำไมไม่เอาหัวล่ะ
ไม่จะได้ไม่ต้องเห็นผมไง
แสดงว่านี่คุณต้องแบบมั่นใจในหุ่นด้วยนะเนี่ยพี่เค้ก
โอ้โห ไม่ ไม่เลย
นี่จะถกขึ้นใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้คือไม่มีอะไรอย่างนี้
ไม่ถกไม่ถก ไม่ใช่
ไม่นะ
อ๋อไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่มีพี่เค้กครับฝากละครดวงตาที่3หน่อยครับ
ครับฝากด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องดวงตาที่3นะครับกำลังเข้มข้นแล้วก็สนุกเลยครับแล้วก็รับชมได้ทางช่อง3กด33
เรื่องผีผีแล้วยังไม่จบนะครับ เอ้าพักสักครู่ละช่วงหน้าจะพาไปเมาส์กับนักแสดงท่านอื่นๆกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้ยตกใจหมดเลยครับมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงโอ้ยเมื่อกี้เรื่องแรกหลอนมากเรามาดูเบรกที่กันครับว่าอีก2เรื่องจะหลอนกว่าเรื่องแรกหรือเปล่า
หลอนไม่หลอนล่ะเอาไปฟังกันเอาเองนะครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่โมดนะครับผมสวัสดีพี่โมด
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
พี่โมดผมถามหน่อยว่าในละครเนี่ยพี่รับบทเป็นอะไรครับ
ในละครผมรับบทเป็นมาวินครับ ก็จะเป็นน้องเล็กสุดในร้านฮิเดโกะ
อ้าวพี่ไม่ใช่พระเอกเหรอ
โอ้อื้อหือ <laughs> หน้าอย่างนี้แหละครับ
ตอนที่เขาติดต่อมาเนี่ยบอกให้เราเป็นพระเอกไหมฮะตอนนั้น
เขาหลอกเรา
อ๋อเขาหลอกเราเหรอฮะ
ใช่ครับผม
พี่โมดผมถามหน่อยว่าในกองละครเนี่ยเห็นว่าเป็นเรื่องผีต้องมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีในกองละครไหมฮะ
โอ้โห ผมเองอะไม่เจอครับ แต่ของพี่ต้นนะมีต้นพี่ต้นมีเจอครับ ตอนถ่ายฉากในวัดนะครับ ที่ว่าต้องไปอยู่ในโรงพี่ต้นเขาเจอ คือระหว่างรอเข้าฉากครับผมเขาไปนั่งอยู่แถวศาลา แล้วเขาได้ยินเสียงเหมือนป้าคนหนึ่งครับ บอกว่ากับข้าวอะไรไม่รู้ไม่อร่อยเลยหันไปปุ๊บไม่มีใครสรุปว่าไอ้ศาลาที่แกไปนั่งอยู่น่ะ เป็นโลงศพที่ตั้งเอาไว้ครับของคุณป้ารอฌาปนกิจแต่แกไม่ได้เล่าวันนั้นนะแกมาเล่าทีหลังวันที่ถ่ายพากันขนลุกกันทั้งกองครับผม
เฮ้ยขนลุกจริงนะเนี่ยนี่มีห้องน้ำไหมครับปวดท้อง โอ้โหพี่โมดนี่ขนาดพี่เล่าต่อจากพี่ต้นใหม่ทีนะพี่ยังเล่าน่ากลัวเลยงั้นฝากละครดวงตาที่3ให้คุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากดูละครดวงตาที่3ด้วยนะครับผมกำลังสนุกเข้มข้นเลยนะครับไม่ใช่น่ากลัวเดียวครับสนุกขำขันด้วยนะครับคนกลัวก็ดูได้ครับผม
นี่ขอบคุณพี่โมดมากครับ
ขอบคุณครับ
แล้วหนุ่มปอมล่ะครับ เอ้ารับบทอะไรอ่ะเมามา
รับบทเป็นวันชนะครับผมก่อนจะเป็นผีก็เคยมีเรื่องกับพระเอกนางเอกมาก่อนหลังจากตายก็ยังตามไปราวีเขาแต่ว่าจะตามราวียังไงอยากให้ติดตามในละครครับก็ฝากละครดวงตาที่3ด้วยนะครับผมละครผีที่ทุกคนดูได้ผมมีตลกดราม่าครบครับผม
Bangkok Gossip กระซิบ